กราบสวัสดีรู้ทุกท่านและชาว Call of Duty Mobile รู้ทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง AutPyTV รายการที่คนดีเล่นเกมไปวันๆครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสเล่นกับแอดมินไบอันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้แกพาลุยเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมยาฮู แอดครับวันนี้ผมนอนเร็วนะครับผม ผมอาไปคนเบิกครับ
นอนกี่โมงครับ
นอนหกโมงเย็นครับ นี่ก็จะบ่ายสี่อะครับ
อ๋อ
แอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มัวมัวแต่ดูแต้มอยู่ไม่ได้หวัดดีแอด
เอ้า
อืม
มันยิงไม่ได้วะ อ้าวคือไม่ได้อ่ะแล้วขึ้นบนนั้นได้ไหม
เจอเจอแอดเจอแอดแล้วก็รายงานแอดก่อนว่าคืนนี้จะไปทำงานดึกอีกแล้ว
อ๋อไปทำงานดึก
ก็จะจะเป็นแบบสองสองวันทำงานดึกหนึ่งวัน
อ่า
วันนี้ดึกก็เล่นได้บางช่วงอีกวันเข้ายามก็เล่นได้เป็นบางช่วง
อ่า
ดึกดึกนี้ถ้าถ้าแบบมันบรรยากาศเงียบๆหน่อยก็อาจจะแอบเล่นได้แต่ถ้าคนพลุกพล่านก็ต้องเก็บเพราะว่าแสงโทรศัพท์มันสุมันสว่าง
อืม วันแรกตาแรกของวันนะครับวันนี้
ครับหนูก็ตายแล้วของวันกับพี่ไม้ไปแล้วหมด sniper มันมีคนอยู่ด้านล่าง น็อกหนึ่งครับ เอาแตกเลยมาคนเดียว พี่เขากดผิดหมวดปะเนี่ย เฮ้ย กิโลขอบขอบคุณครับ มาคนเดียวเหมือนแอดเลยอ่ะ
Supply box here.
หนึ่งสี่
<laughs> ไม่ยืนเฉยทำไมนั่น
เข้าน้ำมาครับแอด
อ๋อนึกว่าหลุด
Engaging the enemies. Enemy down.
แอด หนูเจอกิโล หนูเก็บไปให้
อยู่ไหน
หนูเก็บไปให้ อยู่มันอยู่กับหนู
เดี๋ยวไปเอาจะขับรถไปเอาอย่างไว
เก็บ ชิดหน้าเลยครับ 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 ขอเปิดเทา แอนมาร์กอะไรอะครับ อันนั้นคืออะไรอะ
แม็ก
magazine
แม็กม่วง แม็กม่วง
ขึ้นยังไงอะเจ๊เจ๊ขึ้นยังไงอะ อ๋อหนูมีจินจาดิเอา ปุ๊บ ลืมเลย เล่นนินจาเนี่ยว่ะ ต้องฝึกเล่นบ่อยๆกดบ่อยๆแล้วจะได้คุ้นเคย เมื่อก่อนนินจาโคตรโกงเลยสลิงได้สามครั้งทำไมผมไม่เล่นมาเล่นอะไรช่วงนี้เนี่ย
The airdrop is coming.
มอไซค์อะไรอ่ะสวย
มีรถมีรถ
โอ้ มอไซค์สวย ไปแล้วครับผมขับตาม อ๋อแอปแอปเปิลฮอลเหรอ อ่ะพี่ไม้รอเช็คอัพเกียร์ก่อนก็ได้
ลำขวาก็ได้ออยลำขวา
พี่ไปเก็บเลยพี่ เดี๋ยวหนูไปเก็บอีกลำนึง เดี๋ยวหนูขึ้นอีกลำหนึ่งให้ครับเอส
โอเค
เดี๋ยวไปสองลำตรงนี้มันหน้าผาต้องข้ามสะพานไปพี่ไม้ เดี๋ยวหนูเอาอีกลำหนึ่งครับเดี๋ยวผมข้ามสะพานไปตรงนั้นมันหน้าผามันขึ้นยาก แอมมินไปเก็บซิมการ์ดเลยครับเดี๋ยวตามมา
ครับ
ไปพี่ เราเข้ากำแพงนี้พี่
The airdrop is coming.
ไปกันเย้ย
มีคน
ครับผม
ตรงกันข้าม
เก็บเลยครับเดี๋ยวหนูกับพี่ไม้คอยโซนให้ มีคนสแกนหนูขอเช็คดูก่อนนะ พี่ไม้เช็คเฉยๆนะพี่พี่อย่าเพิ่งโดดนะพี่ เช็คเฉยๆเช็คเฉย
ระเบิดอะไร ระเบิดอะไร
ๆโอเคพี่มันไม่ใช่ระเบิดพี่มันสแกน ในพี่ไม้ใน อุโมงค์พี่อุโมงค์ยิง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 อุโมงค์
อุโมงค์อุโมงค์ เอาเลยอุโมงค์
Engaging the enemies.
สวยพี่สวยตรงนู้นตรงนู้น
Enemy down.
ดัก ดักยิงดักยิงพวกนี้ดักยิง มีไหมแม็กม่วงครับมีแม็กม่วง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ปักไม่ได้นี่ แม็กม่วง
มีแล้วมีแล้ว
ดักยิง
ไป airdrop กัน
ครับผม เดี๋ยวหนูขับลำไกลเลย เชอร์บี้ไม้ปิวเหรอ
ปะ
ตึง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 พี่ไม้พี่ไม้ปิวอยู่แล้ว
ข้างหน้าคนข้างหน้าคน
ครับครับครับ อ่ะมองไม่เห็นมันมืด อ๋อพี่ไม้รออยู่ลำนึง
เฮ้ยอื้อหือเป็น
ครับ
perk วิ่งไวพี่ล่วง
เหรอ
อืม
ลงเมื่อกี้เลยพี่
ล่วงในแถวยอดเขาอะ
อ่าเนี่ยพี่หาเลยนี่ไงนี่ไงใช่ปะ
ใช่ในแถวยอดเขา ไหนวะ
สีทองเหรอพี่
ใช่
The airdrop is coming.
The airdrop is coming.
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ หายแล้ว
พี่ไม่เข้าใจว่าเวลาขยับช่องอะทำไมมันต้องล่วงวะทุกครั้งเลยเนี่ย
นั่นแหละพี่ระบบเกมหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งทิ้งเฉย แทนที่แบบเออลากใส่ปืนแม่งจะจะแบบล็อกช่องเลยเนาะพี่เนาะแต่นี่มันต้องลากใส่ช่องอ่ะ ทำให้แบบ
ก็พี่ลากใส่ช่องเลยพี่ลากวางตรงช่องที่จะเอาไว้
มันแบบลำบากอ่ะ อ่ะเห็นว่านั่นแหละพี่เป็นที่ระบบเอ้ยพี่แอดบวกแล้วพี่ขึ้นพี่มันไม่เจอแล้ว
ปัก
แอดบวกแล้ว
เซ็งว่ะ
น่ะพี่หนูเป็นบ่อยหนูเข้าใจหนูยังด่าแม่งเลยระบบเกมอะ แอดตรงไหนบ้างครับ
ตัวเดียวเมื่อกี้
อ๋อ
แต่มันน็อกอ่ะ น่าจะมีเพื่อนไอ้ตัวนั้นมันเพิ่งลง
เซ็งแล้วประเด็นคือเป็น perk ส้มหมดเลยนะประเด็นที่ล่วงไว้เนี่ย
<laughs> อ่าพี่ทำใจ หนูก็ค่อนข้างเบื่อเหมือนกันอ่ะ ก่อนเป็นโคตรบ่อยแบบทิ้งแบบทิ้ง perk บนฮอพี่ แบบแม็กทองแบบไปแล้ว
The airdrop is coming.
แล้วไปหาเจอทีไปหาเจอในน้ำอ่ะพี่ทิ้งผมทิ้งในในน้ำอ่ะ ไหนวะ
Engaging the enemy.
Engaging the enemies.
อ่าฮอหนูควันขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ควันจากฮอนี่หว่า อู้ควันปืน อย่างสวยนี่เปิดกราฟิกต่ำนั้นนี่ อยากรู้ว่าถ้าเปิดสูงมันจะแบบ ไม่ค่อยเปิดสูงไง เปิดสูงได้เหรอ
เปิดสูงต้องเล่นในห้องแอร์
ควันกระจายอ่ะ
โอ
ควั น
้
The airdrop is coming.
ยิง
โหมึนตาเลย ว้าว
มีคนยิงมา
โอเคครับ พี่ไม้ฝั่งตรงข้าม เอาเจ๊
รอมั่ง
ไปเลยไปเลยไปเลยมีอีกลำหนึ่งเดี๋ยวไป
นั่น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 บนฮอฮอ
ไปเลยแอดไปเลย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 
เจ๊ครับ เจ๊เอาเลย
โดดเลย
แตกแตกตัวเดียว
แตกแตกแล้วโอเค
ทำไมเขาชอบแบบโดดคนเดียวยังอ่ะเออ เดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรกันหนึ่งสี่เนี่ย ตั้งแต่แอดแล้ว <laughs> ทำไมเขาชอบโดดหนึ่งสี่กันครับแอดหนูขอถามหน่อย เขาโชว์อะไรกันอ่ะ
เขาคิดว่ามีแต่บอท
<laughs> เขาโชว์อะไรกัน อ่ะ
The airdrop is coming.
เขาเห็น เขาเห็นเราเป็นบอทบอทติดกิโล
อ๋อ <laughs>
บอทที่มีกิโล
เขาแบบเขาอยากโพสต์ลงกลุ่มเปล่าเอ้ยหนึ่งสี่ไม่เข้าไม่ค่อยเท่าไหร่ หนึ่งสี่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะครับอะไรอย่างเงี้ย หนูมีนินจาหนูไม่ได้ใช้หนูขอลองใช้หน่อยละกัน เห็นมีคนแบบเอาไปขึ้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ขอลองหน่อยดิ ขึ้นต้นไม้ นี่มุมนี้เลย ฟุบฟุบเอ้า มุมไหนได้เอามุมนี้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  ฟุบเอ้าไม่โดนอีก ฟุบฟุบเอ้าโอเคไม่ขึ้นละ <laughs>
Engaging the enemy.
อุ้ยหัวแตกครับ
อืม ทำไมมันก็เติมกระสุนให้เองอ่ะ
อ๋อไอ perk magazine ทองครับแอด เวลาเราเปลี่ยนปืนอ่ะมันจะเติมกระสุนที่แบบปืนอีกปืนหนึ่งอ่ะแอด มาเป็น perk ของแม็กทองแอดแอดลองอ่านดูครับ
มีรถ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ เวลาแอดใส่แม็กทองใส่ เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยแอดก็แบบยิง snipe ไปปุ๊บแล้วแอดเปลี่ยนเป็น เอ อาร์ มันจะเปลี่ยนกระสุนไอ snipe ให้ครับ
เออว่ะดีอยู่นะ
ครับหนูก็เพิ่งรู้แอดมินเล่นมานานแอดมินเพิ่งรู้ใช่ไหมหนูก็เพิ่งรู้ว่าพี่ปาล์ม
อืม
<laughs>
มีคนข้างหน้า
ครับผม เห็นละ ในบ้าน ชุบ นี่อ๋อบอดบอดบอดแต่ไอ้ snipe อะมายิงตรงนั้นนะครับแอด แถวในเมืองเลยครับ
ก่อแตก เร็วเร็วเลย
ครับผมครับผม สวยเจ้อยแล้วก็บนนั้นน่ะ นั่นน่ะบอทปะหรือคน บอท เฮ้ย ติดแพดเหรอ สวยครับ เอส เค เอส สวยครับ หนูชุบให้ หนูนินจา หนูชุบไว <laughs> นินจา หนูชุบไว เอา อ่า หนูว่ามันเหมาะสำหรับคนเล่นใจโลมากกว่าไอ้นินจาเนี่ย หรือเปล่า อ๋อ เออ กดแล้วหันได้นี่หว่า ก็ยกเลิก ว้าว วิเท่ โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว เล่นยังไง
แล้วเรากลับที่เดิม
ครับผม ดามีฮอ
มีตัวเดียว
ใช่ครับ อ้า เจ้าจะฆ่าหนู
Supply box here.
เจ้าจะฆ่าหนูแอด อืม นี่ อ้าร้านหนูด้วย เจ้าจะฆ่าหนูแถมร้านหนูด้วย ต้องเป็นคนยังไงครับเนี่ย เป็นคนสวยไง เจ๊บอก อ้าหนู
มันดูแต้มปืน
แหลกมากเลย
ในนี้ยังไง
ดู อ๋อ กดที่รูปดาวตรงซ้ายบนนะครับ หนูดูก่อนมันเป็นรูปอะไรอะ น่าจะรูปดาว
อ๋อรูป รูปแหลงใช่ไหม
ใช่ครับ นั่นแหละรูปดาวแล้วจะขึ้นว่าเป็นอันเนี้ยครับ
เออรูปแหลง
แล้วก็แต่มันไม่บวก
รูปแหลงแล้วก็
แต่มันไม่บอกนะครับ ว่ามันบวกเท่าไหร่อ่ะ มันก็ดูแบบแต้มสีเขียวครับ บวกกระต่อมหนึ่ง
กดที่รูปแหลงแล้วก็กดตรงตรา
ครับผม
ตราที่กดที่อันดับเรา
มั้งครับ อ๋อครับ
ขีดขีดอ่ะที่ขีดขีดอ่ะ
ขีดขีด
ของแอดห้าสิบสี่
ของหนูติดอันดับไหนแล้วเนี่ย อันดับหนูร่วงเลยอะหนูแบบแทบไม่ค่อยได้เล่นเลย เล่นหน่อยๆหนึ่งก็เลิกละเพราะว่า เล่น พี อาร์ หนูแบบเบื่อมากหนูต้องแบบไปเล่น เอ็ม พี แล้วมั้ง พี อาร์ หนูหนูรู้สึกว่าหนูเล่นน้อยมากเลย พี อาร์
อืม
ไม่ใช่สาย <laughs> ไม่ใช่สาย แต่เล่นกับน้องๆได้ น้องๆยังไม่มีอะไรขึ้น Legend เลยก็เล่นกับน้องๆได้ ก็มีแค่น้องฟุกมั้ง
ดีเจน
มีแค่น้องฟุกกับพี่ปั่น
ดิเจนแอด หมื่นกว่า
ครับ โอ้หมื่นสอง <laughs> เยอะกว่า เอ็ม พี ตอนนี้ เอ็ม พี แค่แปดพันเอง เราไม่เคยเล่น พี อาร์ เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยหมื่นสอง